ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปตูดเหล็กพาไอ้ดุดัน มาเจิมถนน Route สิบสอง เขาค้อโดยในทริปนี้เราจะขี่วันเดียวรวดเดียวเป็นวงกลมไปกับ เก้าร้อย กิโล โดยมีน้ำมันจาก PTTSTATION XTRASAVE ที่มาทำให้ไอ้ดุดันไปได้ไกลขึ้นประหยัดมากขึ้นไปกว่าเดิม มารอดูกันนะครับว่าเส้นทาง Route สิบสอง จะสวยงามแค่ไหน ในทริปนี้ไอ้ดุดันจะเติมน้ำมันเท่าไหร่จะใช้ระยะเวลาขับขี่กี่ชั่วโมง และเราจะกลับบ้านถึงกี่ทุ่มไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย ไปขี่รถเล่นชิวๆกันสักพันโลดีกว่าครับผม ก็มีเหล่า เอฟ ซี นะฮะถามพี่บอลไอ้ดุดันนะฮะทำไมไม่ค่อยเอามาขี่เลยนะครับผมก็ตามคำเรียกร้องฮะเรียกร้องมาก็จัดให้นะครับผมโดยตอนนี้นะ เจ็ดโมงแล้วนะฮะทุกคนเจ็ดโมงครึ่งนะฮะเราจะพาไอ้เจ้าดุดันนะครับไปขี่ยังถนนสวยเส้นหนึ่งนะที่ไม่เคยไปขี่มาก่อนเลยนะโดยบิ๊กไบค์นะซึ่งเป็นถนนที่สวยมากนะครับสำหรับชาว biker นะนั่นก็คือ Route สิบสองนะครับผมหล่มสักนะฮะวังทองนะครับก็คือเส้นเขาค้อนั่นเองนะซึ่งระยะทางวันนี้นะเรามีหนึ่งวันนะครับหวานใจก็กำลังตั้งครรภ์อยู่เราไม่อยากไปบ้านนะฮะนานๆนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะหวดไปแล้วหวดกลับนะครับพาดุดันไปสัมผัสวิวสวยๆถนนสวยๆนะครับให้พอได้ชุ่มชื่นหัวใจแล้วกลับบ้านนะระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งพัน โลฮะทุกคนโดยเริ่มจากที่นี่ฮะนนทบุรีขี่ตรงนะฮะผ่านยังสระบุรีเพชรบูรณ์นะครับไปยังเขาค้อไปหาร้านกาแฟสวยๆนั่งจิบชมวิวกันฮะระยะทางขาไปเนี่ยสี่ร้อยสามสิบโลส่วนขากลับนะฮะเราจะไปยังวังทองนะครับพิษณุโลกลงมาทางนครสวรรค์กลับมาบ้านที่นนทบุรีอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบโลเบสระยะทางวันนี้โดยประมาณคร่าวๆนะ หนึ่งพัน โลอะว่าแล้วไม่เสียเวลาครับผมเจ็ดโมงครึ่งไปลุยกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าเราจะกลับมาถึงบ้านนะกี่ทุ่มนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางกี่ชั่วโมงและเติมค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ว่าแล้วก็ไปฮะลุย ลุย ตายแล้วทุกคน วันเสาร์แห่งชาตินะ โอ้ตอนนี้เราอยู่กันตรงแถววังน้อยอยุธยานะกำลังจะเข้าสู่สระบุรี รถโคตรติดเลยทุกคน ติดมาจะเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะเป็นยาวเป็นหลายสิบกิโลเลยตอนนี้เนี่ย เก้าโมงครึ่งเข้าเขตสระบุรีแล้วจ้าไปกันต่ออีกยาวเลยแดดก็ร้อนแต่เราก็จะลุย โอ้ย <laughs> คุณจะติดแบบนี้ตั้งแต่วังน้อยจนถึงเพชรบูรณ์ไม่ได้นะครับโอ้โหคือติดแบบนี้เป็นระยะระยะเลยทุกคนบางช่วงก็ว่างนะแต่บางช่วงก็ติดแบบนี้ฮะลากยาวเหมือนกับเขามีหลายๆช่วงนะฮะตั้งแต่วังน้อยทุกคนสระบุรีนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ลพบุรีนะฮะก็ทำถนนฮะแล้วก็วันเสาร์ด้วยทั้งรถบรรทุกทั้งรถนักท่องเที่ยวทุกคนดูดิโอ้โห ตายแล้วแล้ววันนี้เราพันโลทุกคน ผมว่ามีถึงบ้านน่าจะเที่ยงคืนอะ <laughs> เลี้ยวซ้ายครับผม ออกจากถนนหลักนะเข้าสู่ ถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีเพื่อไปบรรจบกับสาย ยี่สิบเอ็ด นะฮะสระบุรีหล่มสักแล้วก็ยาวไปอีกสามร้อยโลครับผมเป้าหมายของเรานะก็คือไปเช็คอินถนนรูทสิบสองแถวบริเวณแคมป์สนทุกคนเขาค้อ เมื่อตะกี้นะทุกคนด้านซ้ายมือของเรานะเพิ่งผ่านวัดถ้ำเขาปรางนะครับณอำเภอชัยบาดาลนะครับตำบลลำนาลายจังหวัดลพบุรีนะวัดอันนี้ฮะสวยมากครับผมเลี้ยวเข้าไปนะประมาณสักหนึ่งกิโลนะก็จะเจอพระใหญ่องค์สีขาวนะองค์โตเลยทีเดียวทุกคนซึ่งด้านหลังองค์พระใหญ่องค์โตเนี่ยมีเจดีย์เก้ายอดนะฮะที่อยู่ท่ามกลางภูเขาสีเขียวนะถือว่างดงามมากๆนะครับใครใช้เส้นยี่สิบเอ็ดนะมุ่งหน้าไปยังเพชรบูรณ์นะครับแวะเลี้ยวเข้าไปไหว้สักการะได้นะเราฮะมาแล้วครับผมขึ้นไปไหว้องค์พระสารีริกธาตุมาแล้วส่วนตอนนี้มุ่งตรงไปกันต่อครับ บ่ายโมงกว่าแล้วครับผมใกล้จะถึงตัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แล้ว ตอนนี้ฮะบ่ายสองแล้วครับผมเรามาอยู่ในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหเติมน้ำมันตั้งแต่ตอนออกจากบ้านทุกคนหกร้อยเต็มถังนะฮะแล้วตอนนี้น้ำมันเหลือขีดเดียวแล้วนะฮะมาได้จนถึงเขตเมืองเพชรบูรณ์เลยโอ้โหขี่ได้ยาวมากฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวแวะปั๊มนะครับผมพักรถพักคนเติมน้ำมันให้ไอ้เจ้าดุดันด้วยครับผม โอ้ยอากาศอบอ้าวได้ที่เลยทุกคน อ่ะเติมน้ำมันครับผมเอา Extra Save แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับเอาห้าร้อยบาท <laughs> เดี๋ยวขอลงแป๊บเมื่อยเออโคตรเมื่อยเลยทุกคนขี่มาเกือบจะสี่ร้อยโลแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ใกล้เขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะก็อย่างที่เห็นนะทุกคนเวลาที่บอลเติมน้ำมันนะในทุกครั้งของการเดินทางนะเราก็จะมาเติมที่ พี ที ที Station นะเพราะว่ามั่นใจนะฮะในคุณภาพนะครับผมของน้ำมันของ พี ที ที Station นะแล้วล่าสุดนะฮะเขามีการปรับสูตรน้ำมัน Extra Save นะครับปรับสูตรใหม่นะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยฮะทำงานได้เต็มกำลังนะไปได้ไกลมากขึ้นไปกว่าเดิมนะแล้วช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยนะแม่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็คุ้มค่ากันสุดๆนะมั่นใจน้ำมัน Extra Save นะไปได้ไกลกว่าเดิมและประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากกว่าเดิมด้วยครับผม คันนี้เติมได้แบบ ห้าร้อยหกร้อย บาทเลยนะเมื่อเช้านะถังแรกเราเติมไปก็อ่าหกร้อยบาท โอเคขอบคุณมากครับผมอ่านี่ทุกคนได้น้ำฟรีด้วยนะช่วงนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นนะมาเติมน้ำมันนะที่ พี ที ที Station นะครับน้ำมัน Extra Save เกรดมาตรฐานทั่วไปได้เลยนะที่ พี ที ที Station ทุกสาขาที่ร่วมรายการนะก็จะได้รับน้ำฟรีไปอีกหนึ่งขวดนะครับก็คือขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะแม่โปรโมชั่นนี้ฮะทำให้ช่วยประหยัดค่าน้ำไปได้อีกหนึ่งขวดนะถือว่าคุ้มค่ามากนะฮะเติมน้ำมันแล้วยังได้น้ำด้วยแต่ตอนนี้ไม่ไหวฮะขอไปเติมพลังนะครับที่คาเฟ่อเมซอนก่อนฮะขี่มาทั้งวันแล้วเติมความดีดนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวจะได้ไปกันต่อฮะจากนี้ไปเราจะเข้าสู่ Route สิบสองนะครับห่างไปอีกประมาณห้าสิบโลครับผมนี่ฮะรถเราก็มีที่ใส่ขวดน้ำด้วย เติมพลังให้รถเป็นที่เรียบร้อยก็เติมพลังให้คนด้วยนะครับผมยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะกับภารกิจพันโลนะครับผมเพิ่งมาได้สามร้อยไปปลายเท่านั้นเองครับผมขอนั่งชมน้ำตกที่คาเฟ่อเมซอนนะกับโซน outdoor ที่กว้างขวางนะครับแล้วก็อย่างที่ย้ำไปนะถ้าใครนะครับผมที่เติมน้ำมัน Extra Save นะครับเขาปรับสูตรใหม่นะเขาเติมสารที่จะช่วยเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ไปอีก หนึ่งจุดห้า เท่านะครับซึ่งสารชนิดนี้ฮะจะไปช่วยลดแรงเสียดทานนะครับของการทำงานในเครื่องยนต์นะเมื่อไปลดแรงเสียดทานเนี่ยทำให้เครื่องยนต์นะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นไปได้ไกลมากขึ้นไปกว่าเดิมและที่สำคัญนะครับช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยฮะมั่นใจได้เลยฮะกับน้ำมัน Extra Save นะครับสูตรใหม่นะแต่อันนี้ไม่ได้พูดมันลอยๆนะครับเขามีการทดสอบวัดค่าต่างๆอย่างชัดเจนนะครับเมื่อวัดค่าวัดผลในรถประเภทเดียวกันที่ใช้น้ำมันเครื่องแบบเดิมๆกับ Extra Save สูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยฮะไปได้ไกลมากขึ้นไปกว่าน้ำมันแบบทั่วไปถึงสามสิบห้ากิโลเมตรเลยทีเดียวโอ้โหทำให้เราประหยัดได้มากขึ้นมั่นใจได้นะมาเติมน้ำมัน Extra Save ที่ พี ที ที Station นะสูตรปรับใหม่นะครับจะทำให้รถของคุณแรงขึ้นไปได้ไกลมากขึ้นไปกว่าเดิมและแน่นอนประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยฮะแต่ตอนนี้ขอเติมความดีดก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปกันต่อฮะระยะทางจากนี่ไปบรรจบรูทสิบสองเหลืออีกห้าสิบกิโลเมตรครับผม หรือเราชมวิวน้ำตกแล้วกลับบ้านเลยไหมอายุเยอะแล้วเริ่มจะช้าแล้วไอ้พันโลเนี่ยอ่ะมาฮะตั้งใจแล้วว่าจะเอาไอ้ดุดันนะไปขี่เส้นรูทสิบสองนะครับถนนสวยงามโค้งเยอะแน่นอนนะฮะถูกใจเหล่า biker ครับผมเราเป็น biker นะไม่มา route นี้ก็เหมือนว่ามาไม่ถึงนะศักดิ์ศรี biker ค้ำคออยู่ อ่าชื่นใจ ไปครับผม เติมพลังให้ทั้งรถให้ทั้งคน เราก็พร้อมจะลุยกันต่อ ยาวไปยาวไปวู้ฮู้
Pretty Caroline, oh, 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 Stone Cold Stunner. She was a winner, started working at the diner.
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่แยกอาเซียนครับผมเลี้ยวซ้ายไปยังเส้นสิบสองตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดตัดนะครับผมของแยกอาเซียนนะฮะ ที่จะเป็นเส้นทางนะครับมาเจอกันระหว่างเส้นยี่สิบเอ็ดนะฮะสระบุรีหล่มสักนะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหล่มสักไปฮะข้างหน้าเราก็คือ รูทสิบสองนะฮะถนนอันสวยงามนะครับกว้างใหญ่แล้วก็โค้งสวยวิวสวยไปฮะ ไปขึ้นขี่ยังรูทสิบสองกันครับผมข้ามจากหล่มสักเพชรบูรณ์ไปสู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกลุย
Ooh, follow your
ป้ายบอกว่าจะไปถึงตัวอำเภอวังทองนะทุกคนอีกร้อยโลแต่ในส่วนของรูทสิบสองนะฮะที่เป็นถนนสวยๆนะครับบนไหล่เขาเนี่ยน่าจะประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลครับผมไปฮะเดี๋ยวถ้าหากมีร้านคาเฟ่อะไรสวยๆนะครับเดี๋ยวเราจอดแวะกินข้าวนะครับชมวิวอ่ะไปฮะตอนนี้ขึ้นเขากัน
Baby, don't say you don't believe in me, 'cause you know and I know we're onto something good. You know and I know we got something good, something.
โอ้ สวยเลยทุกคนภูเขาใหญ่และพระอาทิตย์ที่สาดส่องลงมานะ สัตว์ป่าเขียวขจี อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับผม
Something good. We got something, something good.
ทางแยกเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็คือแยกแคมป์สนฮะก็เป็นทางที่เราสามารถจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปยังเขาค้อได้นะแต่ว่าเราเน้นมาขี่รถเล่นของรูทสิบสองทุกคนไปฮะตรงไปยังอำเภอวังทองพิษณุโลกแต่เดี๋ยวเราหาร้านคาเฟ่สวยๆนะแถวนี้แวะหาอะไรกินรองท้องก่อนฮะแล้วก็ชมวิวด้วยฮะมาแล้วแวะชมวิวนิดนึง ถึงแล้วนะครับผมจุดแวะพักนะฮะของเรายังรูทสิบสองนะครับผมซึ่งก็บอกไว้ก่อนนะว่าในการมาครั้งนี้นะครับไม่ได้ไปเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะฮะเพราะว่าเรานะฮะเคยมาหลากหลายที่แล้วนะบนเขาค้อนะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนนะครับโดยเฉพาะเหล่า biker ต่างๆก็น่าจะเคยมาขับขี่ในเส้นนี้แล้วในครั้งนี้นะครับบอลแค่อยากจะพาเจ้าดุดันนะมาเจิมนะครับกับถนนสวยนะในเส้น Route สิบสองนะครับมาขับขี่มาเอา feeling ซึ่งเนี่ยฮะเส้นทางคือสวยมากนะเลี้ยวรถคดเคี้ยววิวระหว่างทางก็สวยและยังมีร้านอาหารที่พักนะรวมทั้งคาเฟ่สวยๆเยอะแยะมากมายที่เพิ่งผ่านมาก็เป็นร้านโรงเตี๊ยมนะครับสไตล์จีนนะครับฝั่งนู้นก็มี นะครับหรือว่าเข้าไปในซอกซอยนี้นะฮะก็จะเป็นร้านให้ได้นั่งชิลเนี่ยเดินไปนิดเดียวฮะลงไปจะมีสนามหญ้ากว้างๆเลยฮะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมีจุดชมวิวด้วยแต่สาเหตุหลักที่บอลมาตรงนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อสิบปีที่แล้วนะยุคแรกเลยฮะที่คาเฟ่ยังไม่เยอะตรงนี้เป็นจุดที่บูมมากนะป้ายโมเตลนะฮะ Route สิบสองตรงนั้นก็ยังอยู่และหลักๆที่ทุกคนมานะครับจะต้องไปเช็คอินนะฮะกับไอ้ปั๊มน้ำมันสีเหลืองอันเก่าๆนั่นแหละฮะเราก็เลยอยากที่จะมานะถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวนะครับที่ร้านนี้ฮะบรรยากาศก็ดีนั่งชมวิวถนน Route สิบสองนะฮะแล้วก็ไปกันต่อตอนนี้เราเพิ่งมาถึงแค่ครึ่งทางครับผมสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรายังต้องกลับไปทางนี้ฮะลงไปนะครับยังอำเภอวังทองพิษณุโลกแล้วก็ไปยังนครสวรรค์นะครับแล้วก็กลับถึงบ้านมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะถึงบ้านนะครับทั้งหมดเนี่ยฮะใช้ระยะเวลาในทริปนี้กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็เติมค่าน้ำมันเท่าไหร่และจะถึงบ้านกี่ทุ่มอ้อลืมบอกไปฮะบอลบวกเลขผิดครับที่บอกว่าสี่ร้อยสามสิบบวกกับสี่ร้อยเจ็ดสิบนะตอนตอนเมื่อเช้ากำลังเบลอเป็นพันเฉยเลยจริงๆทริปนี้เก้าร้อยกิโลครับผมเดี๋ยวแก้ไว้ให้ในปกนะไม่ได้ตั้งใจจะบวกเกินอ่ะไปฮะเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับผมแล้วก็ไปเดินทางไปขี่ยังอีกครึ่งทางฮะที่ถนนสวยๆนะครับวิวสวยๆเลยไปฮะกินข้าวเติมพลัง เราก็เติมพลังกันนะฮะทุกคนเอาให้จุกนะฮะเดี๋ยวก็ขี่ยาวๆแล้วไม่ต้องพักกันแล้วครับผม ก็จะได้รีบกลับถึงบ้านนะไม่งั้นเดี๋ยวจะดึกไปอ่ะก็อันนี้เรียบง่ายนะข้าวกะเพราหมูสับก็เพิ่มเติมด้วยหมูแดดเดียวทอดนะครับผม บรรยากาศดีนะ เย็นๆหน่อยๆนะฮะกับ ผืนป่า แล้วก็อาหารอร่อย โอ้โห นั่งเล่นเฟซกันจนเพลินเลยนะทุกคนอย่างว่านะอากาศเย็นๆตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วครับผมอาหารก็อร่อยด้วยอ่ะอิ่มฮะแต่ว่าตอนนี้เราต้องปฏิบัติภารกิจเดินทางกลับบ้านกันนะระยะทางนะครับจากนี้ไปนะกลับบ้านนะครับสี่ร้อยห้าสิบกิโลเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงบ้านกี่ทุ่มตีเท่าไหร่ไปลุย เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นนะทุกคนพิษณุโลกอยู่ด้านหลังเราฮะ ฝั่งนี้ฮะจะเป็นฝั่งวิวเขานะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปฝั่งพิษณุโลกนะฮะก็จะอ่าเป็นฝั่งแม่น้ำนะครับก็มีลำน้ำเข็กนะฮะขนานไปกับถนนนะครับก็มีน้ำตกสวยๆหลายแห่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นแก่งโสภานะครับแล้วก็อีกหลายๆจุดนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้แวะดูแล้วนะเพราะว่ากว่าจะลงผ่านไปถึงพิษณุโลกที่เป็นน้ำตกนี่คงมืดนะฮะ ขี่รถรับลมชมวิวแต่ตอนนี้เย็นแล้ววิวไม่ค่อยมีให้ดูเอาบรรยากาศเย็นๆแล้วกันครับผมตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงทุกทีฮะอย่างว่านะป่าเขาเขียวขจี ไปฮะมาขี่รถเล่นอย่างที่บอก bye bye Route สิบสอง ไว้เดี๋ยวจะมาอีก ไปลุยยาวเลยทีนี้ครับผม สี่ร้อยกว่าโล วู้ฮู้
We were the concrete pilots, bound to the silent night. Remember our story? We used to drive around in a forest.
หนึ่งทุ่มเข้าเขตพิษณุโลกแล้วจ้า ไป ยังอีกไกลกว่าจะถึงบ้าน
I was taking the lead while I sat in the backseat.
ตอนนี้เราหลุดเมืองพิษณุโลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าสู่เส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะซึ่งจะเป็นทางหลวงที่มุ่งหน้านะครับผ่านพิจิตรนะครับแล้วก็ผ่านนครสวรรค์นะจากนี้ก็ไปยาวๆเลยครับผมลงทางใต้นะฮะไปบรรจบที่อยุธยานะครับผม ไปฮะลุยตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว
And like an arrow, I will soar through the air. I'll take you with me from this place of despair.
สี่ทุ่มผ่านเมืองนครสวรรค์ ไปกันต่อ วู้ และอันนี้นะฮะด้านขวามือก็คือสะพานเดชาติวงศ์นะครับผมสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมเราเข้ามาในเขตอำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนอ่ะก็ถือว่าเป็นวนลูปวงกลมเป็นที่เรียบร้อยนะเราออกจากนนทบุรีแล้วก็มาที่วังน้อยอยุธยานะครับสระบุรีเพชรบูรณ์ขาลงก็จากพิษณุโลกนะฮะมานครสวรรค์นะครับสิงห์บุรีอ่างทองตอนนี้ก็เข้าสู่อยุธยาไปฮะเหลืออีกประมาณหกสิบกิโลเมตรกลับบ้านเรากันครับผม
Slide away. Our bodies move to the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker.
ยังเมื่อยครับผม เฮ้ยไงอะทริปขี่รถเล่นนะ ออกจากบ้านนะเจ็ดโมงเช้านะครับโอ้ยกว่าจะกลับถึงบ้านนะตีหนึ่ง ล่อไปนะฮะก็สิบแปดชั่วโมงนะครับ พอได้เมื่อยนะทุกคนอ่ะสรุปการเดินทางนะทั้งหมดนะครับก็เก้าร้อยกิโลนะเดิมทีนึกว่าจะ หนึ่งพัน นะครับผมก็เติมน้ำมันไปทั้งหมด หนึ่ง พันสี่ร้อย บาทนะ และตอนนี้คือน้ำมันยังเหลืออีกพอสมควรเลยทีเดียวฮะทุกคนนี่แหละครับ Extra Save จาก พี ที ที Station นะ ช่วยให้ไอ้ดุดันของเรานะฮะไปได้ไกลมากขึ้นประหยัดเงินในกระเป๋าแถมอัตราเร่งก็แรงเต็มกำลังนะฮะ ก็อ่ะตามนี้ฮะทุกคนเดี๋ยวไปพักผ่อนไม่ไหวแล้วฮะไว้รอติดตามชมว่าคลิปหน้าบอลกับไอ้ดุดันหรือไอ้เจ้าบึกบึนจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฝากไว้นะ ออกไปใช้ชีวิตได้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิต แต่ทริปแบบนี้ไม่ต้องหาก็ได้นะครับผมอ่ะไปฮะไปนอนราตรีสวัสดิ์